สวัสดีครับ นี่คือ TV 360 องศาเรื่องเด่นเย็นนี้กับผมธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณนะครับ วันนี้เราจะมาติดตามข่าวดีสัญญาณที่จะเย็นลงและฝนลดลงแต่เฉพาะเหนืออีสานเท่านั้นครับ หลังจากหลายวันที่ผ่านมาคุณผู้ชมสัมผัสได้ด้วยตัวเองว่าอากาศได้กลับมาแปรปรวนทั้งที่เข้าหน้าหนาวแล้วเสาร์นี้ลักษณะของความแปรปรวนนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าว สาม ความแปรปรวนที่ผ่านมาเกิดจากมวลเย็นจากจีนนั้นมีกำลังที่อ่อนลงขณะที่ลมชื้นก็พัดความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยนะครับทั่วทุกภาคจะมีฝนกวนใจและเราได้ผ่านช่วงสูงสุดของความแปรปรวนตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับส่วนตั้งแต่วันนี้ครับมวลอากาศเย็นอีกระลอกจากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและพรุ่งนี้คลื่นกระแสลมตอนตกก็จะเคลื่อนเข้ามาปกคลุมภาคเหนือด้วยลักษณะแบบนี้ครับเหนืออีสานจะเกิดความเปลี่ยนแปลงก็คือจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักได้บางแห่งทำให้สองวันจากนี้เหนืออีสานระวังนะครับจะไม่สบายเพราะว่าจะเจอได้ทั้งร้อนฝนเย็นในวันเดียวกันส่วนหมอกหนาก็จะเกิดขึ้นด้วยครับบริเวณเสี่ยงฝนแปรปรวนในภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางแพร่และตากนะครับฝนมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ช่วงฝนสูงสุดจะอยู่ในวันนี้แล้วจะค่อยๆลดลงจนเหลือน้อยในวันศุกร์นะครับส่วนอีสานฝนฟ้าคะนองมีน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่บริเวณเสี่ยงฝนได้แก่เลยหนองคายชัยภูมินครศรีนครราชสีมาศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับพรุ่งนี้ความเสี่ยงฝนในอีสานนั้นก็จะลดลงเช่นกันแล้วเป็นข่าวดีอย่างไรก็เพราะเป็นข่าวดีก็คือภาคอีสานเฉพาะตอนล่างตั้งแต่วันศุกร์นี้และภาคเหนือทั้งภาคตั้งแต่วันเสาร์ครับกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ว่าจะเข้าสู่โหมดของอุณหภูมิที่ลดลงคือมีอากาศเย็นในตอนเช้าและฝนจะหายไปนะครับภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบจะไปอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาอีสานอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาส่วนตอนบนๆจะได้เย็นลงในสัปดาห์หน้านะครับนี่จะเป็นข่าวดีหากใครวางแผนขึ้นเหนืออีสานเสาร์อาทิตย์นี้สำหรับภาคอื่นๆไม่ได้รับข่าวดีนี้ด้วยนะครับเพราะว่านอกจากไม่สัมผัสกับอากาศเย็นแล้วลมทางตะวันออกยังพัดเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมทำให้ความเสี่ยงฝนยังมีต่อไปขณะที่กรุงเทพและปริมณฑลนั้นฝนจะทรงๆ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จนสุดสัปดาห์นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เราต้องปรับตัวรับมือกับอากาศแปรปรวนในระยะนี้นะครับ ส่วนลักษณะอากาศโดยรวมของวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรเราดูกันต่อเลยนะครับ พรุ่งนี้ภาคเหนือยังเสี่ยงฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แต่ตอนเช้าเหนืออีสานยังมีอากาศเย็นต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาครับภาคอื่นๆฝนในเกณฑ์ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นกรุงเทพปริมณฑลยังเสี่ยงฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดิมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเสี่ยงฝนบริเวณประจวบถึงนครนะครับฝั่งอันดามันเสี่ยงฝนภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลคลื่นทะเลสูงหนึ่งเมตรฝั่งอ่าวไทยถ้ามีฝนตกในทะเลคลื่นจะสูงสองเมตรนะครับปิดท้าย TV 360 องศาครอบครัวข่าวสามขอเชิญชาวเชียงรายร่วมปลูกป่ากับโครงการศาสนาค้ำพยูงในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ณบ้านป่าอ้อหมู่ห้าอำเภอเมืองเชียงรายครับพบกับทัพดาราและผู้ประกาศข่าวจะไปแสดงพลังคืนผืนป่าให้จังหวัดเชียงรายกับชาวบ้านนับพันคนนะครับหากคุณคือคนรักป่าตัวจริงเสาร์นี้เจอกันครับ เรามาตามกันต่อในช่วงข่าววันใหม่เลยนะครับเพราะนี่คือ ทีวี สามร้อยสิบสามสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กาแฟบัดดี้บีน ทรี in วัน Extra Roast